นภัทรการช่างนะครับผม
ทีมงานสอสวรรค์ศาสตร์นะครับเตรียมรอจากธนภัทรการช่างฐานที่หนึ่งนะครับสอสวรรค์สร้าง
เป็นบั้งไฟชิงกับรถกระบะเลยนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผม
ทีมงานหาสอนะครับต่อจากดงป่า
20 60นะครับน้ำหนักช่างเมื่อกี้นี้นะครับรอลุ้นรอเชียร์กันครับ
บั้งไฟ ทุกค่ายทุกคณะนะครับทำการจุดแล้วส่งพี่เลี้ยง
ธนภัทรการช่างครับ ธนภัทรการช่างครับ20 60ไหลขึ้นไป37แล้วนะครับตอนนี้
ขอทีมงาน
47ก็ไหลขึ้นไปแล้วนะครับ
3 2 1 ไป
ไม่อ่อนเด้อลูกเด้อ อ่อนเสียงออแอนะครับ
อ่อนนะครับผม
ลม
ออกลมอีกต่างหาก
ลมอากาศคู่แล้ว ไหล ครับ
โอ้ยนะครับผมผ่าทาเสียที่แล้วเปล่านะครับอ่อนมากๆเลยนะครับสำหรับธนภัทรการช่างครับ
ครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ
โอ้โหผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ
เอ๋จะเลื่อนพลาดละเด้อล่ะ
โอ้โหนะครับผมผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าสิเกิดยังขึ้นนะครับตอนนี้แพ้นะครับ ออกมาแล้วนะครับผม สำหรับธนภัทรการช่างนะครับตามลงมาตึง245ผ่านแล้วผ่านเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ